สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อรายการ Gaming Thailand โดย FazzFalcon นะครับ กับคุณทีโปโตตี้นะครับ วันนี้เราจะมา PvP กันสองคนนะครับ
ครับ
อ่าขอเสียงหนะครับ
สวัสดีครับผมคุณซีริตนะครับ
โอเคครับ กดเลยครับ โอเคครับ เราก็ไปกันเลย เออ
Three, three, two, one, one.
อันนี้ผมอยู่กิวเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขอบัฟแป๊บนึงก่อนโอ้ครับมันแหลกครับแหลกนั่นแหละที่ที่เสียงแมวครับ
Battle, start.
มันเป็นของคุณทีนะ ไม่ใช่ของผมนะครับ เอ้ย โอ้โห มามาแหลกอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ไม่แหลกอ่ะ
เพื่อไหนลองแล้ว
ไม่ทันหรอกครับ
มันกากกว่านะฮะ
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ นั่นไง first kill แล้วครับ
First kill.
โดนทุบตายครับอย่างนี้ อยู่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จริงอะนะ
โอ้ย โดนติดแช่ แช่แข็ง
Double kill.
อ่า double kill แล้วครับ โอ้ย
Triple kill.
โอ้ย
ผมจะกากเกินนะ
แล้วใช้วิธีเกียร์นะครับ แต่เลือดเต็มนะฮะ อ่าเลือดเขาลดน้อยจังครับ
Excellent.
โอเค excellent นะฮะ ก็ combo ผมยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ ตัวนี้อยู่ไม่ได้ combo ผมไม่ค่อยแข็ง โอ้ย ไม่ตายครับ เกิดอะไรขึ้น หนีไปไหน ไม่รอดหรอก เอ้า อะไรโดนไฟช็อต ไฟช็อตไฟช็อตเหรอ โอ้ ตายเพราะโดนหมีปั่นนะฮะ
อ่ะ
คนดีไม่ คนดีไม่ออกเสียงนะครับ
ผมใช้หนึ่ง
ฟาด ฟาด
อาทิตย์ในการฆ่าตัวตาย
Best player.
Best Player นะฮะ โอ้ยเส้นกับพลังเวทมานานนะครับ อ่ะ ตายซะละ นี่คุณไปทำอะไรกับตัวคุณมาป่ะครับเนี่ย ขอเช็คหน่อย แป๊บนึงนะครับ
อ่า
เฮ้ย เช็คไม่ได้ อยู่ไหนเนี่ย วาดวาด อีกแก เออไม่พ้นนะครับ ครับ เอ้า คุณแม็กหลุดสายครับ ไม่เป็นไรครับ อยู่กับผมก็ได้ครับ ไอคอนนะครับ คุณทีครับ อยู่ปะครับ
โอเคครับ
เดินฟาดอย่างเดียวครับ โอเคครับ เมื่อกี้สายคุณเป็นอะไรครับ
อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ ผมต้องอยู่ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ อุ๊ย โอ้โห มาตะไกลตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยอีกแล้ว เป่า
Unbelievable!
เวทฮิวก็ไม่สามารถชนะผมได้ครับ คอมโบมันโหดจัดนะครับ นี่คือสภาพข้างในตัวผมยังกากอยู่เลยครับ ยังไม่มีเลย อ่า แล้วก็ขอย้ำ เอ้ย โอ้ไม่ใช่เลยว่ะ ผมเล่นเซิร์ฟ Xbox นะครับ Xbox เซิร์ฟเถื่อนนะครับ เซิร์ฟซีผมไม่ไว้ยี่สิบเองกากมาก ครับ เอ้าเขาเขียนไว้เหรอ
เขาไม่ได้เขียนไว้หรอกลูกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านแล้ว
คุณทีเป็นอะไรครับเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้
คุณทีเป็นอะไรครับวันเนี้ย เอ้ยฟาดฟาด
อืมนะ
โอ้คุณรู้สึกคุณจะตายบ่อยนะครับ แป๊บนึงครับ หกแปดก็หาไม่กี่เวทเอง คุณจะตายบ่อย อ้าวตาย <laughs> ตายอีกแล้ว โอ้โหคอมโบกากมาก
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โต๊ะล้มครับเมื่อกี้ แป๊บนึง โอเค
Oh my god!
โอ้ my god ครับ สิบห้าตายศูนย์ครับ โอ้ ตายบ่อยมากครับคุณทีครับ รอบนี้รู้สึก
นะ
คุณโอไปไหนไม่รู้ คุณโอไปไหนไม่รู้ ตายอีกแล้ว ไม่รอดหรอก
อืม
อยู่ไม่รอดหรอก คุณอยู่ไม่ได้ครับอย่างนี้ เออ ทำหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวไม่มีทางหนีรอดครับ
Time over.
โอ้ย
นะ
มันอยู่ไม่ได้ครับอย่างนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้แล้วกันครับ